เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับพบกับถังซานโมบายของเราเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาพาหานะครับทางด้านของกระดูกวิญญาณนะครับของสำคัญที่เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มค่าพลังให้ทีมเนี่ยได้อย่าง สุดยอดเลยนะครับกระดูกวิญญาณเป็นยังไงนะครับก็คือสัญลักษณ์ที่อยู่ข้างล่างข้างล่างด้านพลังนะครับ นี่คือกระดูกวิญญาณนะครับ นี่อันนี้ผมเชื่อมโยงมาจากอ่า ลูกชายตระกูลราชามังกรสายฟ้านะครับ นี่คือทีม line up ที่ผมมีใช้อยู่ณตอนนี้นะครับมันก็เหมือนกันตอนนั้นใช้อะไรแล้วได้ใช้ด้วยนะครับ สีม่วงที่ผมผมถือว่าโหดเลยนะม่วงหนึ่งดาวนะครับออก <laughs> ออกยากมากนะครับกระดูกวิญญาณนะครับ นี่คือที่ใช้อยู่ยังไม่มีมาเปลี่ยนสีขาวนะสีขาวคือ rare นะครับ เอส อาร์ ถ้าได้สีทองนี่ผมบอกเลยว่ามันแจ่มแมวแวววับมากครับมันเพิ่มค่าพลังให้เราได้อย่างมหาศาลเลยนะครับแล้วก็มีเซตนะครับนี่เมื่อเราใช้เซตนะครับหมาป่านะครับ มันก็จะมีได้ทางด้านของ อ่าค่าพิเศษนะครับอันนี้น่าจะต้องเป็น ระดับดาวเดียวกันปะ อันนี้ผมมีมันก็จากตัวเดียวกันนี่ จากตัวเดียวกันนะครับ อ่าโอเค มันขึ้นสีส้มแปลว่าใช้ใช่ไหมแต่สองสี่ก็ถือว่าได้ใช้นะครับ อ่าตัวนี้ก็ สายอ่าช่วยเหลืออ่าสายช่วยเหลืออะไรอ่ะสายควบคุมนะครับ อันนี้สายช่วยเหลือนะครับมีทองหนึ่งนะครับแล้วก็ม่วงนะครับบอกเลยว่าสายช่วยเหลือออกดีมากครับนี่นี่คือสายความเร็วโจมตีนะครับ มีสี่ชิ้นแล้วนะครับนี่ก็สี่ชิ้นสามชิ้นนะครับ อันนี้ยังไม่มีนะครับคือผมใช้สายช่วยเหลือในทีมเนี่ยสามตัวเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราพาหาครับการหากระดูกวิญญาณนะครับมีด้วยกันอยู่ สองอย่างนะครับนั่นคือ กิจกรรม นะครับ อีเวนต์นะครับประมาณ สองสาม วันเปิดครั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ รูปนี่ครับ ในนี้นะครับนี่จะมีขึ้นนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ปลดด่านเราต้องปลดด่านในนี้ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปลดบ้านนะครับให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะสามารถเข้าตีได้ครับ แต่ถ้าปลดไม่ได้เนี่ยเราย้อนกลับไปตีอันเก่าได้ปะ น่าจะได้อยู่นะ อ้าวของผมย้อนกลับไปตีอันเก่าไม่ได้ครับ เราต้องตีบ้านนะครับให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมพาตีแล้วกันมาคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปหาอีกอันหนึ่งที่เป็นหาได้ทุกวันนะครับและควรหานะ กระดูกวิญญาณนี่สำคัญมากนะครับ ถึงจะเป็นระดับสีขาว อาร์ ก็ ระดับสูงๆก็จำเป็นเหมือนกันนี่ครับที่ขึ้นรูปสัตว์วิญญาณนี่คือผมกดหาไว้แล้วนะครับ มันจะขึ้นมีทั้งหมดสี่จุดนะครับเงื่อนไขก็ตามที่วงไว้เลยนะครับอันนี้ เอส เอส อาร์ มีสิบสองตัวและสองตัวในนั้นต้องระดับห้าดาวนะครับจะเปิดได้นะครับแล้วก็มีเวลสี่สิบสองคือผมยังไม่มีอ่า เอส เอส อาร์ ห้าดาวสองตัวน่าจะใช่สิบสองตัวน่าจะครบแล้วนะครับ อ่าเราลองตีไล่ตีตามลำดับแล้วกันนะครับนี่นี่มันจะบอกว่า กระดูกวิญญาณที่เรามีสิทธิ์จะได้นะครับอันนี้เป็นสาย ความเร็วว่องไวนะครับสายว่องไวนั่นเองมาเราเข้าไปตี เมื่อทุกคนเข้ามาตีเนี่ยถ้ายังไม่เคยได้ตีมาก่อนจะกด skip ไม่ได้ผมกด skip ได้เพราะผมเคยตีมาแล้วนะครับ กด skip ไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาทางด้านของการ ตีนะครับ ได้วงแหวนวิญญาณแล้วก็กระดูกวิญญาณครับ อ่า สามพัน หนึ่งพัน ถือว่าไม่เร็วครับแต่ว่าถ้าได้ ห้าพัน ขึ้นไปได้ใช้งานดีกว่านะถ้าพูดถึงใช้งานช่วงแรกๆนะครับ หกสิบเพชรเพื่อเปิดใช้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าแนะนำว่าเล่นแรกๆผมแนะนำให้หกสิบเพชรเปนะครับเพราะว่า มันคุ้มค่ากับการที่เราจะสุ่มอ่ะอ่ะอันนี้มีโอกาสได้ทางด้านของหนึ่งดาวเลยนะ ถ้ายังไม่ตีถ้าใช้เวลาตีเนี่ยนานมากนะไอ้พวกนี้โคตรถึกนะครับเลือดเยอะมากนะครับตีไม่แรงแต่เลือดเยอะนะครับ อ่าได้วงแหวนวิญญาณ หนึ่งหมื่น ปีนะครับแล้วก็กระดูกวิญญาณ สามพัน หนึ่งพัน โอ้ สีม่วงไอ้สีม่วงไม่ออกเลยเดี๋ยวอย่าบอกนะอัดคลิปจะเกลือนะครับ อ่านี่แปดสิบเพชรตามลำดับนะครับ ลำดับคือโอกาสที่เราจะได้ของดีนะครับอ่าอันนี้มีโอกาสได้หนึ่งดาว ทางด้านของหมาป่านะครับ กระดูกวิญญาณหมาป่าอ่ากดข้ามครับ ห้าพัน ออกโอเคก็ถือว่ายังไม่เร็วนะครับแต่ว่าผมต้องการ ระดับสี่ขึ้นไปอ่ะ นะครับ นี่ครับ หกสิบ แปดสิบและหนึ่งร้อยนะครับในการเปย์เพื่อให้มัน สามารถ เล่นได้อีกโดยไม่ต้องรอเวลานะครับวันหนึ่งเนี่ยแนะนำให้ใช้หกสิบ แปดสิบนะครับอย่างน้อยสองอันนี้สุ่มนะครับอย่างน้อยต้องทำนะต้องทำทุกวันนะครับกระดูกวิญญาณสำคัญมากมาได้เศษไปอัพกระดูกวิญญาณด้วยนะครับ กระดูกวิญญาณเนี่ยอัพแค่นิดนึงพลังขึ้นมหาศาลแล้วนะครับ แล้วก็มีที่ผมเข้าได้นะตอนนี้คือ กิจกรรมพิเศษนะครับ อันนี้สามารถเข้าไปตีกระดูกวิญญาณได้ แต่ว่าผู้เล่นใหม่ก็น่าจะเข้าไม่ได้เพราะว่ากิจกรรมต้องรอเวลานะครับนี่ อันนี้เข้ามาตีมีสิทธิ์ได้สองแบบนะครับทั้งหมาป่าและแมงป่องครับ อันนี้ผมต้องการนี่ครับ อันนี้ให้กับ ปู่กูโถมากเลยนะ เราลองไปตีกันไหม มันจะเด็ดดวงสักแค่ไหนครับ อ่ะสายช่วยเหลือครับ อ่ะพลังโจมตีผมไม่ถึงนะมันใช้ สองแสนแปดหมื่น อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไหวไม่ไหวนะครับอันนี้ขอวะขอแวะสักหน่อยนะครับ มา ออโต้ไปเลยครับ ตีอ่ะตีถือว่าไม่แรงครับเนี่ย แต่ก็ถังห้าวเข้าขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะครับ
正气就被冻住了。
ผมไม่รู้เสียงเวลา อยู่ในคลิปแล้วมันจะดังแค่ไหนอ่ะ ขออภัยที่รูปเสียงขึ้นเมื่อกี้นะบังถังห้าวใช้อันติเลย แต่แรงมากเลยตัวรอบๆก็ตายแล้วครับ
暴雪
ถ้ารุมแค่ตัวกลางตัวเดียวไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ โหไอ้ที่ไอ้ตัวนี้บัฟเกาะครับไอ้พวกแมลงเนี่ย ไอสัตว์นี่มีพิษนี่หว่า ผมไม่ได้พูดคำหยาบนะ คือสัตว์ตัวเนี้ยมันมีพิษ ผมเห็นเลือดเลือดเลือดตัวละครลด โอ้หิวเลือด นี่ครับ ถังห้าวเลือดน้อยกว่า เปอร์เซ็นต์ของมันจะฮิวเลือดตัวเองด้วยนะ
幽冥
เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็ยำ ยำใหญ่ใส่มะพร้าวครับ ลุมเลย
再霜暴风雪，
แช่มัน เรียบร้อย เหมือนสั่งได้ครับ
在利爪中碎裂吧！
สวยครับ อย่างนี้ไม่ยากครับ บอสนี้ตีไม่ยากนะ
抗拒冰环。
ขนาดถังห้าหัวใจยังอัพไม่สูงมากนะครับ แล้วก็วงแหวนวิญญาณยังไม่ได้อัพเลเวลสักเท่าไหร่เลยนะ แต่โคตรแรงครับถังห้าตอนนี้ อุ๊ เจ็บครับตอนนี้ อันติมา เพิ่ม buff ครับ อยากได้หลงหลงมากเลยอะหลงหลงคือสุดยอด the best buff เลยนะ เรียบร้อยครับ อันนี้เราก็ไม่ได้หากระดูกวิญญาณนี่หว่า ผมพูดผิด แวะมาตีเอา วงแหวนวิญญาณ เอ้ยหมื่นปี แต่อยาก แต่คือใจผมอะอยากได้ สักสองหมื่นอัพนะครับ อ่ะ อันนี้ต้องใส่ตัวนี้ครับ เด็ด โอเค วิธีหากระดูกวิญญาณอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกไปเกริ่นไปเมื่อกี้นะ เดี๋ยวว่างๆนั่ง live stream เล่นมาคุยกับคุณผู้ชมเลย อ่ะ อันนี้เราต้องปลดล็อกให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ quest ในนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำ quest ก่อน นี่ครับ quest ด้านขวานะครับ แล้วก็ quest กล่องนะ ทำให้หมดนะครับอ่าผมโดนปิงดึงอีกอ่าหาละ หากล่องให้ครบนะครับหกกล่องใน map นะครับ แล้วก็ ทำ quest ให้ครบมันก็จะเปิด ให้เราตีนะครับ นี่คือที่เราต้องตีกระดูกวิญญาณนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลุยทำ quest แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าผมก็ได้ทำ quest นะครับ ทั้งหมดของด่านนี้เป็นที่เรียบร้อยเก็บกล่องทุกอย่าง มันจะขึ้นบนขวานี่ครับ ระยะเวลาตัวเลขคือระยะเวลาในการเกิดของอ่าบอสนะครับ สิบสี่ นาที ยี่สิบ นาทีนะครับ อันนี้ ห้าสิบเก้า วิแล้วนะครับ อันนี้เป็นสายควบคุมนะ รูปดอกอ่ารูปต้นไม้นะครับ เราสามารถกดที่ map ด้านบนนะครับ เพื่อดูได้นะ แต่ผมยังไม่ได้เปิดจุดอื่นนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเปิดแล้วกันนะครับ คลิกที่ตัวละครนะครับ มันจะขึ้นมาเลยว่าตัวไหนเวลาเท่าไหร่ และตัวไหนสายไหนได้อะไรบ้างนะครับ นี่ก็ได้สองดาวนะครับ ผมจำได้ว่าผมมีสิทธิ์ได้ ของทองแล้วนะ <laughs> แต่มันอยู่บท บทไหน บทนี้ปะถ้าผมจำไม่ผิด ย้ายบทให้ผมอีกแหละ level up ปุ๊บย้ายบทให้ผมนะครับ พยายามอัพตัวละครให้ทันเลเวลด้วยนะ ผมบอกเลยว่าหลังๆมาเหนื่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวนี้เกิดแล้วครับ แล้วตีตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้เป็นสายควบคุมนะครับ วิญญาจารย์สายควบคุมที่ผมใช้อยู่ก็โอเค
英雪飘
มีม่วงแค่สองชิ้นนะครับ ได้ม่วงอีกสักชิ้นน่าจะดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามันมีเกณฑ์การให้รางวัลอะไรยังไงบ้างนะ อ่ะ ไม่มีใครมาตีเลยมั้งเนี่ย อ่ะอันนี้โอกาสได้สองดาวสามชิ้นนะครับ ที่มีสิทธิ์จะได้ เมื่อเราเข้ามาตีนะครับ นี่จะขึ้นบนซ้ายด้านบนนะครับ นั่นคือ damage ตามค่าเลยครับ ถ้าเราได้ยิ่งตี damage ได้เยอะมากกว่าคนอื่นนะครับ เรามีโอกาสได้รางวัลคูณสามคูณสี่ได้กี่ชิ้นก็ไม่รู้ คนดวงดีได้คูณหนึ่งก็ได้ของดีครับ มันอยู่ที่ดวงนะ
在利爪中碎裂吧！
โอ้โห ถังห้าวตีทีเดียวผมขึ้นระดับหนึ่งเลยเหรอ โดนตีคืนแล้วครับ นี่คอสลูกพ่อเอายังไงครับตอนนี้
正气就被冻住了。
บัฟมาครับ โดนแซงไปแล้ว โดนแซงไปแล้วก็เอาคืนได้ครับ
在利爪中碎裂吧！
วิถีสะบั้นค้อนวายุปันป่วนนะเป็นไง ติดเกาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ได้อยู่หนึ่งในสามก็โอเคแล้วนะสำหรับผมนะครับ ตกสีด้วย <laughs> deck นี้มันเป็น deck อึดอ่ะ มันไม่ได้ deck แนวแบบ damage ผ่านอะคือมันผ่านด่านทุกอย่างง่ายมากนะ deck เนี้ย ทีมนี้ deck อะไรอะ เพราะว่าทีมนี้อึดครับ เนี่ยมีกูโถมีอาร์นิ่งนะครับ ถึกมากๆ แต่ว่า damage ไม่ได้จัดจ้านครับ ค่อยๆกิน ค่อยๆเคี้ยวสำหรับการตีบอสผมว่า deck นี้มันยังไม่ค่อยที่จะแนะนำเท่าไหร่นะ ต้องเอาน้อง ผมทองมาไม่ก็หลงหลงที่เพิ่ม
正气就被冻住了。
buff ความเร็วเพิ่ม buff damage นะครับ ผมว่าเหมาะกว่า
幽冥影分身。
นี่ครับ damage มันช้าเพราะว่าทีมผมเนี่ยอึดมากเลย เลือดกันแทบไม่ลดเลยนะ เลือดเกรดมีให้ใช้ด้วย เลือดแทบไม่ลดเลย แต่ข้อเสียก็คือการตีบอสที่ต้องพึ่งการแข่งขันด้วยความเร็วและเวลาเนี่ย มันจะแข่งกับสู้คนอื่นยากนะครับ แต่ dungeon dungeon ดันด่านอะไรพวกเนี้ย สบายครับ มีตัวเพิ่มเกรดอย่าง เอาซื้อขาเพิ่มเกรดให้เรื่อยๆ นิ่มๆเลยครับตีอ่าจบแล้วครับ ได้รางวัลน่าจะคูณสองนะครับ อ่าไม่ออกนะครับ มีแต่สีฟ้าแปลว่าของดีไม่ออก เก็บเลย ได้ สามพัน สามพัน ส่วนไหนบ้างก็ไม่รู้ครับ ผมลืมเก็บของรางวัล เดี๋ยวพาตีตีสักตัวก็ได้นะ แต่ว่าเวลาอีกนานเลย เดี๋ยว skip ให้ละกัน ได้ สองหมื่นห้าพัน มาผมจัดให้พ่อถังซานดีกว่า ไอ้แมงป่องเนี่ยไม่ยอมออกสักที สองหมื่นห้าพัน จัดให้เลยละกัน แมงป่อง อันนี้หมวดวิญญาณเลือกได้ครับ โอเคครับ จัดให้พ่อเขาสักหน่อย เงินหมด ทองผมเหลือน้อย โอเค เดี๋ยวผมจัดอีกชุดนึงไปตีดีกว่า น่าจะดีกว่านะครับ เป็นชุดความเร็วนะ
七宝琉璃。
น้องผมทองผมกี่ดาว สี่ดาว โอเค
我想遨游四海。
สี่ดาวเนี่ย ผมบอกเลยว่าแนะนำให้ใช้ตัวอย่างต่ำอย่างสี่ดาวนะครับ เพราะว่า ทักษะที่เพิ่มมาเนี่ย มันมีผล สองหมื่นห้าพัน เนี่ย สี่ดาวเนี่ยเยอะมากนะ โอเค ตัวนี้แนะนำนะ ถ้าไม่มีหลงหลงนะครับ ใช้ตัวนี้นะ แต่ถ้ามีหลงหลงให้ใช้หลงหลงนะครับ หลงหลงดีกว่า แต่ตัวนี้อัพดาวได้ง่ายนะ วันนี้มีคนถามมาผมก็ตอบไปแล้วนะ ถ้าได้มาดูคลิปนี้นะครับ ผมไม่มีหลงหลงนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ <laughs> แต่ถ้ามีใครมีตัวนี้เนี่ย ก็ มันอัพดาวง่ายกว่า เพราะว่ามันเป็นตัว เอส อาร์ ที่เปิด เปิดแล้วโอกาสที่เราจะเจอเนี่ยมันเยอะกว่า ถูกไหมล่ะ แทน อ่านิ่งแล้วกันครับ โอเค มันเพิ่มความเร็วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้เราจะตีกันเร็วแล้วนะ เอาค้อนห้าวเทียนอีกสักตัวดีป่ะ คิดว่าไง เดี๋ยวเราลงตีด่านค้อนเลยครับ อีกเก้านาทีนะครับ เดี๋ยวขอ สคริปต์แล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ หน้าบอสครับ มา สาม สอง หนึ่ง แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้การแข่งขันสูงนะครับ ถ้าเป็น อ่า กระดูกวิญญาณที่เป็นสายโจมตีผมบอกเลยคน คนเล่นกันเยอะมากนะครับ แล้วมันจะ เรียกได้ว่าแย่งกันครับ เปิดเร็วครับ
百花阵，在利爪中碎裂吧！
ประยุกต์ใช้ได้เลยเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้ ตีเร็วครับ สายเร็ว
在利爪中碎裂吧！
ดีขึ้นครับ ดีขึ้น ดีขึ้น
暴雪将至，
ติดที่หนึ่งถึงสามก็โอเคนะ
雨燕
บัฟเร็ว
正在翱翔。
บัฟโจมตี วิธีประยุกต์ครับ พูดไม่ทัน
恢复大香肠。
อันนิ่ง อันนิ่ง
这么轻易就被电
ดีกับการที่สู้นานๆมากกว่านะ โอ้แต่ว่าคุณ <laughs> damage ใครไม่ได้พุ่งไปสองร้อยแล้วนะ
会找到你的弱点。
damage หลักเราอยู่ที่ถังห้าวตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นก็ damage ครับ ถือว่าไม่ได้แรงอะไรมาก
幽冥会找到你的弱点。
โอ้ แข่งขันกันครับ แต่ถือว่าเซตนี้เนี่ยตีไวกว่าเซตที่แล้วอีกนะ
再霜暴风雪，解毒小腊肠，雨燕正在翱翔。
ที่สี่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อน ที่สี่ damage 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 สอง สองร้อยห้าสิบครับ น่าจะตามเราไม่ทันนะ
将至，
ไม่แน่นะครับ
幽冥斩，
อ่า น่าจะจบที่
幽冥影分身。
ที่สามนะใกล้จบแล้วครับ บอส เลือดจะหมดแล้ว โอเคครับ เซตนี้ตีบอสดีกว่านะครับ ถ้าเซต dungeon อันหนึ่งน่าจะดีกว่า ค่อยๆปั้นไปครับ ไม่เห็นสีม่วงครับ แปลว่าไม่ได้ดี โอเค เกลือ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับการหากระดูกวิญญาณนะ นี่ก็จะได้มานะครับ เพียบเลย แต่ว่าเอาเป็นการอัพมากกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ที่เราต้องการเลยอะนะครับ ไว้อัพเลเวลนะครับ นี่ไว้อัพ เพิ่มขึ้นเยอะนะ เห็นอย่างเงี้ยนะครับ มีกระดูกวิญญาณไหนให้ผมมาลองอัพไหมอ่ะ อย่างพูดถึงว่าสองเลเวลเนี่ย เงินผมไม่มีเดี๋ยวจะอัพกระดูกวิญญาณให้ดูอ่ะ <laughs> มีพันเดียว อ่ะ เพิ่มขึ้นขั้นหนึ่ง เพิ่มขึ้นแปดสิบเอ็ดนะ นิดๆหน่อยๆก็เป็นพลังโจมตีรวมได้หมดนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ผมรีวิวเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็คอมเมนต์กันไว้นะ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาทำให้นะครับ Good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน ขอบคุณ Subscribe ใหม่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ